มาแบบนี้ก็สวยดีครับ โอ้โห ดอกนี้ เท่าไหร่เนี่ย super mega 25,000
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
เสียหายก็กราบสวัสดีพวกทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับปอกบาเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจ๊เลือกเล่นเนาะวันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย PG เหมือนเดิมเนาะ เอาเป็นเกม Fortune Mouse เลยก็แล้วกันนะโชคลาภหนูโชคลาภเนาะยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เลยกันแล้วกันเนาะหอบทุนมา 1,000 ต้นๆขออนุญาตกดเล่นเป็น50ไปเลยจ้า มาดูกันว่าเราจะปังหรือจะพังนะโอ้โหเปิดมาหวานเจี๊ยบ big win มา 1,000 เลยนะใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมงนะคะทุกคนมีคืนยอดเสียให้เราทุกมื้อทุกเวนโดยเฉพาะวันอาทิตย์เขาจะคืนให้เรา 10% เลยทีเดียวนะทุกคนปอกบาที่นี่ที่เดียวนะปอกบา55นะทุกคน รายละเอียดเกมหมดอยู่ใต้คลิปเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปจวดจัดปัดบึ้มกันโลด อ่ะ มารุ้นนะคะทุกคน เราจะรอดจะล่วงนะคะ โอ้โห อะแดปขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะหนูโชคลาภของเรานะทุกคน ให้มันได้ซะอย่างนี้สิ โบนัสเข้าง่ายนะเอ้ยเข้าง่ายอะไรเนี่ยโอ้โหได้มา250มึงจะเข้ามาทำขี้เกลืออะไร กูไม่อยากจะพูดกับมึงเลยนะเนี่ย โอ๊ยพูดไม่พอ อ่ะมาไปต่อครับผม ยาวไปยาวไป โอ้โห big win มาอีก 1,000 นะคะอะไรจะปังปุริเก้ขนาดนี้นะทุกคน ตอนนี้ก็บวกมาแล้วแหละแต่ว่าขอไปต่อเนาะบวกมายังเป้าหมายเรามันเยอะกว่านี้ไงทุกคนอ่ะโยนขึ้นไปแล้วรอบนี้ ขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้เฮงๆปังๆนะทุกคน ที่เจ้เลือกเล่นค่ายเอ้าทำไมได้น้อยจังเลยวะส้ม250เองเหรอเจ้เลือกเล่นค่ายนี้ก็คือแบบ โบนัสเขาแจกง่ายแจกจริงนะและเจ้เล่นมานานด้วยนะทุกคนการันตีเล่นง่ายจ่ายจริงเลยนะครับผม ดอกนี้600ได้เยอะกว่าเมื่อกี้อีกตอนนี้ก็บวกมาประมาณ 2,000 แล้วนะก็ยังไม่หยุดนะ ก็ขอไปต่อไปเรื่อยๆนะคะกำลังมันเลยนะคะ ใครที่อยากได้สูตรสแกนสล็อตนะทุกคนก็รายละเอียดเกมทั้งหมดอยู่ใต้คลิปเลยกันแล้วกันเนาะ ช่วงนี้เจ๊ก็ ไม่ได้เข้ามาเล่นให้ทุกคนดูเนาะก็คือมีสูตรแล้วแหละแต่ว่าก็ดูมาก่อนจะเข้านะทุกคนก่อนจะเข้าเล่นเกมเนาะ วันไหนที่แบบว่างๆอย่างนี้ก็เอามาให้ทุกคนดูได้นะ โอ้ตอนนี้คือแบบปรับ bet มา bet 100เนาะคือแบบไม่ไปไหนมาไหนเลยอะใส่ bet 100นะทุกคน อ่ะลดลงไปแล้วนะจาก 3,000 เหลือ 1,700 โอ้โห big win มา 2,100 นะ กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะทุกคน โอ้โห อะไรวะ ไม่ได้ไม่เสียนะทุกคนตอนนี้ ใส่ bet 500แม่งไปเลยอะ ตอนนี้บวกมาประมาณ 2-3 พันแล้วนะ อ่ะไม่เคยเล่น bet หนักขนาดนี้นะเว้ยโอ้โหรู้สึกเสียวๆนะแต่ก็โมโหนิดนึงอะ อะแดปขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ให้มันได้ซะอย่างนี้นะทุกคน มา bet 500รู้เรื่องกระเบื้องแตกไปเลยจ้ามา วายมาแบบนี้เต็มกราฟครับผมโอ้โห เอาเรื่องจัด สุดจัดประหลัดบอกโอ้โห super mega มา 20,000 เลยนะ ปังบุริเย่นะ ไปต่อหรือพอแค่นี้พอแค่นี้นะทุกคนบวกมา 20,000 โอ้โห 26,000 เลยทีเดียวนะคะทุกคนโอเคขออนุญาตไม่ไปต่อเลยกันแล้วกันนะหวานเจี๊ยบเลยนะฝากกันไว้ด้วยนะคะPOGBA55มาแรงในกระแสตอนนี้ก็อย่าลืมไปตามกันเด้อสำหรับวันนี้เจ๊ก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ EP หน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า